การ์ดพลังแคยอนชินจังพาวเวอร์ที่แถมมากับลูกอมกลิ่นโคล่าแคยอนชินจัง ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดดูการ์ดกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาหกซองนะครับ ก็ได้มาอย่างละสีนะครับนะก็เป็นสีละสองซองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นกันเลยนะครับ ก็สำหรับซองสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็ตัดไม่โดนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูการ์ดกันนะครับ การ์ดนะ ก็ได้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นแคยอน อ่า เป็นชิโนสุเกะนะครับ นะก็เป็นทุ่งกังหันลมห้วยบุ้งนะครับ จังหวัดนครราชสีมาโอเคนะครับ อีกซองหนึ่งนะครับ ได้เป็นเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก็เป็นโบจังนะครับ เป็นน้ำตกเขาบรรจบจังหวัดจันทบุรี ก็เป็นแบบดาวเดียวนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวมาดูซองสีแดงนะครับได้มาเป็นเบอร์สี่สิบหกนะครับ เป็นชินโนสุเกะ ตัวนี้เป็นหาดถ้ำพระนางจังหวัดกระบี่นะครับ อ่า ก็เป็นตัวชินโนสุเกะ เป็นแบบห้าดาวนะครับ อีกซองหนึ่งเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับ ก็เป็นชินโนสุเกะชุมชนบ้านถ้ำเสือจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นะเพชรบุรีเนาะอ่า นี่นะครับ สำหรับเบอร์หนึ่งร้อยขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการ์ดเซตสามนะครับ โอเคต่อมาซองสีฟ้านะครับซองแรกได้เป็นเบอร์แปดสิบสองนะครับ เป็นโบจัง หาดบางเบิน จังหวัดชุมพรนะครับ อ่า เป็นโบจัง ใบนี้ก็สวยเนาะ วิวสวยนะครับ โอเค แล้วก็ซองสุดท้ายนะครับ ได้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็นคาสมาคุง อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าจังหวัดระยอง ใบนี้น่าจะเป็นทะเลหมอกนะครับ ประมาณนั้นนะ อ่า วิวเป็นสีขาวนะครับ ก็ถือว่าสวยดีครับใบนี้ และนี่ก็คือการ์ดที่ผมได้มาในคลิปนี้นะครับ ก็ได้เซตสองมาสองใบนะครับ เป็นเบอร์แปดสิบสองแล้วก็สี่สิบหกนะครับ สำหรับเซตสองผมก็เหลืออยู่อีก เยอะอยู่พอสมควรนะครับ นะ ประมาณ ห้าหก ใบนะ ถึงจะครบเซตสองนะครับ ส่วนเซตสามก็ได้มาสี่ใบนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เบอร์หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ นะ และนี่ก็คือการ์ดทั้งหมดเนาะ ส่วนการ์ดที่สวยที่สุดนะครับ ในนี้ผมว่าเป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ เป็นใบนี้นะ เป็นใบที่เป็นแบบเป็นวิวทะเลหมอกนะครับ ด้านหลังเป็นสีขาวนะ สวยมากนะครับ ใบนี้เนาะ เป็นคาสมาคุงนะครับ นี่ใบนี้นะ ก็ถือว่าถูกใจผมนะ ผมชอบนะ ใบแบบนี้นะครับ นะ โอเค ก็ในคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ